สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิพาไปเลาะป่า เลาะป่าที่ปลูกไว้ ไปหาเห็ด หาหยังก็เอาอันนั่นละ ได้หยังก็เอาอันนั่น บ่ค่อยได้ย่างเข้ามายามบ่มีแนวกินจั่งย่างเข้ามา นี่กอไผ่ ไผ่กิมซุง ปลูกไว้หลายปีแล้วล่ะครับ ได้กินหน่อตลอด ยามแล้งก็ได้กิน แต่ยามนี้ก็บ่ค่อยอยากดอก เพราะว่ามันมีหน่อไม้อื่นแทนอยู่นะ แต่ว่านี่ดกขนาด พามาเบิ่ง ผู้ใดมักกินหน่อไม้ส้ม ผู้ใดมักดองหน่อไม้ ถืกคิงเลย ดกขนาด กอนั่นก็คือกัน ปลูกไผ่กิมซุงไว้นี่บ่ผิดหวังดอก ปลูกไว้หม่อง ยิ่งที่เฮาปลูกไว้หม่องที่มันมีน้ำตลอด ได้กินเบิดปี ว่าแต่อย่าจ่งลำมันไว้หลาย บัดทีนี้พาสิเข้าป่านี่ เป็นป่าปลูกพี่น้อง ป่ายางแหน่ ป่าตะเคียนทองแหน่ ป่ากระบากแหน่ บักข่าโมงแหน่ หลายๆ ป่านะครับ ได้พามาเบิ่งพุ้น เสียงนกฮ้องอยู่พุ้น อันนี้เป็นป่าปลูกอยู่หม่องเฮ็ดงานครับพี่น้องครับ นี่เห็ดอิหยังบ่นี่ก็ได้ เบิ่งทรงมันเป็นตา เห็ดหามสี่หามแปดพุ้นแล้วครับ บ่เอาดีกว่า หว่างต้นปีก็ออกหลายอยู่ครับพี่น้องครับ โอ้โห เห็นแล้วครับพี่น้อง หมู่หนึ่ง เห็ดละโงก อันนี้ป่ายาง ป่าตะเคียนทองครับ พุ้นเห็นแล้วบานอยู่กลุ่มหนึ่งพุ้นครับ เหลืองๆ อยู่พุ้น เบิ่งดูเฮา เห็ดละโงกเหลืองขึ้นเป็นหมู่เลย อันนี้ต้นหยังนี่ ต้นตะเคียนทองกับต้นยางนาครับ เสียงนกฮ้องอยู่ นกแต่แล้ว มันบานจังซี่นี่กะ เอาไปแจ่วก็ได้เนาะ เฮาบ่ต้องอันนี้ บ่ต้องแกงก็ได้ มันหน่อยนะ ขามันทิ่มเนี่ย หยิกขามันทิ่มหมดแล้ว มีแต่ขี้ดิน เอ้า เสียงนกตะแลวฮ้อง นกตะแลวธรรมดาครับ เป็นนกสีสันสวยงาม โอ้ อันนี้ก็มีขี้ดินเด้อ หักขี้ดินออกจักหน่อยก็เด้อ อันนี้ หักขามันนี่ออก อันนี้หาเก็บ เอาซ้ำนี่แหละครับ อุ่นเสียงไก่ป่าฮ้อง เฮารักษามันไว้ครับ รักษาป่า รักษาสัตว์ป่าไว้ เดี๋ยวสร้างความสมดุล มีป่ามันก็ต้องมีสัตว์ป่านำ สัตว์ป่าก็ซอยเฮาหลายๆ อย่าง ความเพลิดเพลินแหน่ ซอยกระจายพันธุ์ไม้แหน่ ดูแลป่าซอยเฮาแหน่ สัญญาณแจ้งเตือนแหน่ นี่ได้ส่ำนี้ เดี๋ยวเฮาลองย่างไปหาเบิ่งอีกไหม บางช่วงออกที่เห็ดออกใหม่ๆ นะพี่น้อง เต็มหมดเลยเด้อนี่ เห็ดละโงกเหลืองนะครับ เห็ดละโงกเหลือง โอ้ นี่มีดอกหนึ่ง นี่เป็นเห็ดละโงกส้มบ่นี่ นะ ลองเบิ่ง เดี๋ยวไปเบิ่งทางพุ้นอีกก็เด้อ มีบ่บุญนี่ทางนั้นก็ได้ เสียงไก่ป่าครับพี่น้อง เฮามาอยู่ในหม่องเพิ่นอยู่ หม่องเพิ่นสินอนบ่ ตอนนี้ก็ 6 โมงกว่าแล้วเด้อนะครับพี่น้องครับ มาหาตอนแลงนี่แหละ หลังเลิกงานไปแล่นออกกำลังกายแล้วก็ลองย่างเข้าป่าหาเห็ดเบิ่งกันนะนี่นะ เอา ได้ส่ำนี้แล้วก็สิได้พอแจ่วอยู่ดอก ใส่น้ำหลายๆ เอา <laughs> โอเคครับพี่น้องครับ ลาไปส่ำนี้ละครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ